สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำสัปดาห์นะครับผมก็เป็นประจำสัปดาห์วันที่ห้าถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับผมเดือนที่สองของปีนะครับปีเดือนนี้ก็ตรุษจีนเนาะนะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันนะครับผมโอเคครับเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญกันก่อนเลยนะครับในส่วนของตัวสัปดาห์หน้านะครับปฏิทินที่เศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก็ไม่ได้มีตัวเลขอะไรหวือหวามากนะครับจะมีประมาณวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับก็คือในส่วนของตัวเลข ซี พี ไอ ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเป็นตัวเลขที่เฟดใช้ดูในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อนะครับนักลงทุนก็จะจับตารอตัวเลขนะครับนั่นแสดงว่าก็มีความเป็นไปได้ครับที่เรามีโอกาสเล่นกับกราฟ sideway นะครับแต่ระวังปัจจัยหนึ่งครับปัจจัยทางด้านรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์นะครับก็คือสภาวะสงครามนะครับผมเมื่อวานกองทัพสหรัฐกับอังกฤษก็เข้าโจมตีกลุ่มเฮติอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้ให้ระวังนะครับระวังตอนเช้านะครับจะมีในส่วนของตัว Market Panic Buy ขึ้นไปจากสภาวะสงครามเนาะนะครับโอเคคราวนี้เรามามองก่อนครับว่าปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับมีอันนี้ครับ Fed Chair นะครับตอนเจ็ดโมงเช้านะครับปกติไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้ามองเจ็ดโมงเช้าเขาก็ประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ของอเมริกานะครับ Fed Chair เนี่ยก็เป็นการในส่วนของลุงเจอโรมพาวเวลนะครับมาแถลงนะครับในส่วนของการเสวนาวิชาการในเรื่องนั้นๆแต่ส่วนใหญ่นักข่าวก็จะถามเลยครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไงแต่ลุงก็ตอบชัดแล้วเนาะว่ามีนายังไม่เห็นภาพยกเว้นนะครับในส่วนของ มีสาเหตุจำเป็นสาเหตุจำเป็นก็อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่วันศุกร์ถูกไหมครับตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาต่ำเตี้ยเรี่ยดินที่จะบอกว่าเข้าสู่ในส่วนของตัว economic recession หรือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนาะแต่ก็เป็นไงเกินคาดการณ์นะครับคาดการณ์ประมาณ แสนแปดหมื่น ออกมาประมาณ สามแสนสามหมื่น นะครับเรียกว่าทะลุเป้าเนาะนะครับอ่ะบริษัทเศรษฐกิจสำคัญตัวถัดมานะครับก็ในส่วนของตัว trade balance เยอรมันนะครับแล้วก็ Final Service พี เอ็ม ไอ นะครับอ่าดัชนีจัดซื้อภาคอุตสาหอ่าดัชนีจัดซื้อนะครับในส่วนของตัวภาคบริการนะครับแล้วก็ของอเมริกา นะครับชุดนี้เนาะระวังนิดนึงครับในส่วนของตัว จี บี พี นะครับกับตัว ยู เอช นะครับ Bostic เนี่ยเป็นคนที่มีสิทธิ์โหวตในส่วนของตัวเรื่องอัตราเงินเฟ้อนะครับอันนี้คือภาพรวมของวันจันทร์นะครับสำหรับปฏิทินเศรษฐกิจที่ผ่านมานะครับคราวนี้มาดูในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ที่เกิดขึ้นครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับกองทุนทับมือนะครับไม่มีแรงซื้อแรงขายที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับหลังจากที่ทองคำเทลงมาและลงมาติดแนวรับที่สำคัญนะครับอ่ะข่าวนี้ครับที่พี่หมีให้ระวังนะครับเขาลบกันตั้งแต่วันศุกร์เออไม่ใช่วันศุกร์วันเสาร์นะครับตอนกลางคืนกับวันอาทิตย์นะครับก็ในส่วนของตัวนี้ครับอ่าอเมริกานะครับส่งในส่วนของเครื่องบินรบเพิ่มเข้าไปอีกยี่สิบสี่ลำนะครับเพื่อโจมตีกบฏกลุ่มอ่าเฮติเนาะนะครับโจมตีไป สามสิบหก จุด นะครับ จากเหลืออีกจาก สิบหก เป้าหมายหลักนะครับ สิบหก เป้าหมายหลักโดนโจมตีไป สามสิบหก จุดนะครับ อันนี้คือในส่วนของปัจจัยทางด้านรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ที่สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้า Non-Farm ออกมาขนาดนั้นนะครับ และไม่มีปัจจัยตัวนี้ลงมาเนี่ย ทองคำมีโอกาสลงได้เยอะกว่านี้เนาะนะครับ ถ้าเรามองในลักษณะของตัวไฮบริดที่เกิดขึ้น นะครับอ่ะถัดมาครับ เรามาดูทางด้านเทคนิคนะครับ ถ้าเรามองในลักษณะของตัว time frame อ่า time frame month ก่อนเนาะเรายังไม่ได้วิเคราะห์ month กันเลยนะครับอ่ะพี่หมีขอกดกราฟนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว time frame month ที่ผ่านมาครับ ลักษณะของมันเป็นยังไงครับ จากแท่งนี้เนาะนะครับ ที่เขาทำ all time high ขึ้นมานะครับ โซนบริเวณนี้ครับ สองหนึ่ง สี่แปด นะครับ สองหนึ่งสี่แปด เนาะนะครับ ลักษณะของแท่งเทียนที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า spinning top เป็นลักษณะของการ break แรง buy break แรง buy แล้วก็ทำอะไรครับ มันเป็นลักษณะของการที่ราคามีโอกาสที่จะ sideway เกิดขึ้น แท่งที่ผ่านมาครับ จบเป็น normal นะครับ เป็นแท่งลักษณะของสิ่งที่เราว่าแท่ง sell แต่ไม่ใช่ พี เอ ที่ confirm ในลักษณะของโมเมนตัมที่เป็นแรง sell ถูกไหมครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame month ที่บอกเรานะครับ แนวรับสำคัญของ time frame month อยู่ที่โซนบริเวณนี้ครับ จุดที่เขาเคยลงมา test ครับ บริเวณ หนึ่งแปดศูนย์แปด นะครับ แต่พี่มีบอกได้เลยครับ อีกยาวไกลนะครับ อีกยาวไกล แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราเห็นได้ชัดๆจากภาพรวมของ time frame month นะครับ มันยังคง มีทิศทางขา buy นะครับ มันยังคงมีแรง buy นะครับสำหรับตัว โมเมนตัมหลักของเขานะครับ ยังคงเป็นลักษณะของตัวแรง buy ที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะเราเห็นแล้วนะครับว่ามันเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ราคาเบรกแรง buy หรือเราเรียกว่าเป็นลักษณะของการพักฐานของราคานะครับ คราวนี้เราสามารถมาดูอะไรได้ครับ สามารถมามองหาในส่วนของตัว time frame ที่เล็กลง มาดูกันต่อในส่วนของตัว time frame week นะครับ จาก time frame week ที่เราวิเคราะห์กันไปวันศุกร์จำได้ไหมครับ ที่มีว่า week นั้นยังคงเป็นลักษณะของการ sideway อยู่ในกรอบนะครับ ถ้าเราสังเกตจากชุดนี้ที่เกิดขึ้นครับ ในลักษณะของตัว เนื้อเทียนนะครับ ที่มีโมเมนตัมแรงซื้อแรงขายที่ชัดเจนเนาะราคาเป็นไงครับ ราคายังคงเหวี่ยง sideway อยู่นะครับ เมื่อ time frame ใหญ่ sideway นะครับ เราจะสังเกตได้เลยตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์เนาะจนถึงวันศุกร์นะครับ กราฟเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตลอดเลยนะ ประมาณ หมื่นแปดพัน จุดนะครับ อันนี้คือลักษณะของตัว time frame week ที่เกิดขึ้นนะครับ week เองนะครับก็ยังคงสนับสนุนโมเมนตัมแรง buy ที่เกิดขึ้นนะครับอ่าถ้าเราดูครับโมเมนตัมแรง buy ของ time frame week อยู่โซนบริเวณนี้เนาะสวิงที่เกิดขึ้นเนาะนั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้า week นั้นจะเบรกนะครับ เปลี่ยนจากแรง buy นะครับ เป็นแรง sell ได้จุดที่มองครับ จุดนี้ครับเป็นในส่วนของตัว Supply Zone นะครับที่จะเป็นจุดในการเฝ้าระวัง แต่ถ้าเราอ่านดีๆ เราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่ week ก็ทำนะครับ เขาเป็นลักษณะของการยก high ขึ้นตลอดนะครับ ยก high ขึ้นตลอด แต่จุดหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ นั้นเป็นยังไงครับ ทำ low ที่ต่ำลงนะครับ เป็นลักษณะของตัว Divergence ให้เห็นไหม เป็นลักษณะของตัว Divergence ให้เห็นครับ แต่ถามว่ามันอีกไกลไหมกว่ามันจะกลับลงมาได้พี่หมี อีกไกลครับผมนะครับ จุดที่เราจะลุ้นก่อนเลยจุดแรกครับ คือโซนบริเวณแนวรับตัวนี้ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ จุดโซนบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราจะมองนะครับว่าเป็นการพักฐานลงมา มันมีโอกาสที่ลงมาทดสอบตรงนี้ได้ แต่การจะลงมาทดสอบตรงนี้ได้ มันจำเป็นจะต้องมีสัญญาณในการกลับตัวให้เราเห็นก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวที่ชัดเจนเนาะนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัว time frame day นะครับ ในลักษณะของตัว time frame day นะครับ สิ่งที่จบในวันศุกร์นะครับ แบบนี้นะครับ จบเป็นแท่งเทียนคู่แบบนี้นะครับ มองเป็น พี เอ sell นะครับ แต่เป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า พี เอ sell ไม่สมบูรณ์นะครับ ราคาถ้าเราจะสังเกตนะครับ เขาลงมา test บริเวณ สองพันยี่สิบแปด เนี่ยประมาณ สี่ รอบแล้ว นะครับสำหรับ time frame day ไม่สามารถผ่านได้ครับ ลงมา test โดนแรงซื้อกลับขึ้นไป ลงมา test โดนแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ พอขึ้นไปเสร็จติดอะไรครับ ติดในส่วนของโซนบริเวณที่เราเรียกว่า demand zone นะครับ ราคาไม่สามารถ break out ได้ ถูกไหมราคาไม่สามารถ break out ได้ ยังติดอยู่โซนบริเวณนี้อยู่ โซนบริเวณนี้คือโซนบริเวณประมาณ สองพัน นะครับ สองพันแปดสิบแปด เนาะนะครับ โดยประมาณกับ สองพันหกสิบห้า นะครับ และในส่วนของตัวที่เรามองนะครับ ตัวนี้คือ Supply Zone ในส่วนของโซนบริเวณ Demand Zone ครับ Demand Zone อยู่ที่โซนบริเวณนี้ครับ ของเส้นราคานะครับ Demand Zone อยู่ที่บริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ จนถึงบริเวณ สองพัน นะครับ สองพันหก เนาะนะครับ จุดโซนบริเวณนี้นะครับ สองพัน สองพัน ถึง สองพันหก เนี่ยนะครับ คือในส่วนของตัว Demand Zone Time Frame Day นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะเล่นกับราคาที่แกว่งอยู่ในโซนนี้ นะครับ ที่แกว่งอยู่ในโซนนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับสำหรับ week นี้นะนะครับ พี่หมียังมองว่าราคาเป็นลักษณะของการ sideway ซึ่งถ้าถามว่า breakout โซนนี้ได้เหรอพี่หมี ที พี นี่ครับ สองหนึ่งสี่หก ไม่ยากเลยครับ ถ้าเขา breakout ในส่วนของตัว supply zone ได้ แต่ถ้าในทางกลับกันเขา breakout demand zone ลงมาได้ล่ะ มองครับ จุดที่เขามีโอกาสลงมา โซนบริเวณนี้ครับ ที่เขาจะลงมาทดสอบถัดไปนะครับ บริเวณ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะครับ อันนี้คือกรอบที่เราใช้ Demand และ Supply มองกรอบในการเทรดนะครับ ผมว่ากรอบในการเล่นในช่วงนี้เราจะมองในลักษณะแบบไหน แต่ถ้าสำหรับพี่หมีนะครับ week นี้นะครับ กรอบในการเทรดนะครับ เราจะมองอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อย ครับ คือโซนนี้นะครับ สองพันสี่ จนถึง สอง ศูนย์แปดแปด โดยประมาณนะครับ อันนี้คือกรอบของ Day ที่จะเล่นกับลักษณะของการ sideway ของราคานะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว Time Frame Day นะครับ ถัดมาครับเรามาดูในส่วนของตัว Time Frame เอช สี่ กัน เอช สี่ พี่หมีขอไปกรอบที่มีแนวรับแนวต้านที่พี่หมีตีไว้แล้วเนาะนะครับ เมื่อกี้วิเคราะห์กับนักเรียนในส่วนของตัว Zero to Hero ไปแล้วนะครับอ่ะพอมาถึงในส่วนของตัว Time Frame เอช สี่ ครับ เราจะเห็นครับว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงครับ หลังจากที่เป็นลักษณะของการ sideway นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway ของราคาเนาะ นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway เสร็จครับ เกิด breakout ลงมาได้ครับ breakout กลุ่ม sideway ได้ ลงมาติดโซนบริเวณนี้ครับ แนวรับ สองศูนย์สองแปด ซึ่งพี่หมีบอกว่ายังไงครับ โซนบริเวณ สองศูนย์สามศูนย์ ถ้าไม่ผ่านรอ พี เอ buy buy กลับขึ้นไปพักตัวได้นะครับ ราคาเด้งกลับขึ้นมาครับตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองในกรอบตอนนี้นะครับ กรอบโซนบริเวณนี้แหละครับ คือกรอบ sideway ของตัว Time Frame เอช สี่ นะครับ บริเวณ สองศูนย์หกห้า กับโซนบริเวณ สองศูนย์สองแปด นะครับ จุดที่เขาติดครับ ติดอะไรครับ ติดโซนบริเวณนี้ โซนแรก นะครับ ติดโซนบริเวณนี้ โซนแรก อ่า เดี๋ยวพี่หมี mark สีให้นะครับ ติดโซนบริเวณนี้โซนแรกเนาะนะครับ อ่ะ อันเนี้ยคือราคาที่เกิดในลักษณะของรูปแบบของการ sideway อยู่ณปัจจุบันนะครับ ให้เรามองดีๆนะนะครับ ว่ากรอบตอนนี้มันอยู่ตรงไหนและเราทำอะไรอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ พอเราเห็นแบบนี้เสร็จ นั่นหมายความว่าอะไรครับ จุดโซนบริเวณนี้ครับ มันเป็นจุดที่เรารอให้เกิด พี เอ sell ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ จุดโซนบริเวณนี้เนาะ ย้ำนะครับ ต้องเป็น พี เอ sell นะ ถ้าเราจะเล่นกับการลักษณะของการ sideway ราคาในกรอบใหญ่นะครับ เขามีโอกาส sideway ในกรอบโซนบริเวณไหนครับ นี่ครับ ที่เขามีโอกาสจะ sideway อยู่ในส่วนของตัว Time Frame เอช สี่ นะครับ บริเวณ สองศูนย์ศูนย์แปด ครับ จนถึงบริเวณ สองศูนย์หกห้า นะครับ อันนี้คือ sideway ของ Time Frame เอช สี่ นะครับ อ่ะ เราจำกรอบ sideway เอาไว้ให้ได้นะ ทำไมถ้าเราจำกรอบ sideway ได้ประโยชน์ไงครับ ถ้าเรารู้ครับมันจะเกิดสัญญาณ buy ยืนเหนือขึ้นมาได้ นั่นแสดงว่าจุดที่เขาจะต่อไปขึ้นมาครับ สองศูนย์แปดหนึ่ง สองศูนย์แปดแปด ถูกไหมครับ แต่ถ้าในทางกลับกันเขาเกิดสัญญาณ sell กลับลงมาได้ จุดที่เขาจะลงมาครับ สองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์ศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ อันนี้คือการที่เรามองกรอบในการเทรดนะครับของตัว Time Frame เอช สี่ เนาะนะครับ แต่ถ้าแย่สุดเป็นไงครับ เราก็เทรดในกรอบ sideway เนี่ยแหละสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งถ้าเรามองในส่วนของตัว เส้น อี เอ็ม เอ ใน Time Frame เอช สี่ เป็นยังไงครับ เป็นลักษณะของการ sideway นะครับ อี เอ็ม เอ บ่งบอกชัดครับว่าเป็นลักษณะของการ sideway ไม่มี volume แรงซื้อหรือแรงขายนะครับ หรือแม้แต่ อาร์ เอส ไอ ครับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ ระนาบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บ่งบอกจริงครับว่าตอนนี้ Momentum Time Frame เอช สี่ มีแรง sell นะครับ แต่เป็นลักษณะของการ sideway ลงมาติดแนวรับที่สำคัญไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว Time Frame เอช สี่ นะครับสำหรับตัว Time Frame เอช หนึ่ง ถ้าเราเห็นครับนะครับ เราเห็นอยู่แล้วแหละว่า เอช สี่ Sideway เอช หนึ่ง ก็ มีโอกาสในการ sideway ตามถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเรามองรูปแบบแบบหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแบบในลักษณะแบบนี้นะครับ มันมีลักษณะของอะไรครับ สิ่งที่เราเรียกว่า bear flag นะครับอ่าเนาะหรือสัญญาณของการกลับตัวลงไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือ time frame เอช หนึ่ง ที่เขาบอกเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลย ถ้าเรามามองอ่านจาก อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้น ยังบ่งบอกว่า sideway ครับ นั่นแสดงว่าอะไรครับอ่ะถ้าเรามองง่ายๆเลยนะครับ เรามองง่ายๆเนาะว่าลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการติดแนวรับขึ้นมาพักฐาน นั่นแสดงว่าเราจำเป็นจะต้องมองหาจุดที่เกิดขึ้นในการ sell ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าจุดที่เกิดขึ้นในการ sell สมมุติเรามองโซนบริเวณนี้ครับ เป็นโซนที่ราคามีลักษณะของการ sideway อยู่เนาะ ถ้าราคาสามารถยืนเหนือได้ครับ อันนี้คือแผนการเทรดวันจันทร์ก่อนนะนะครับ ราคาสามารถยืนเหนือตรงนี้ได้ครับ จุดที่เขามีโอกาสขึ้นมาครับ โซนบริเวณนี้นะครับ สองศูนย์ห้าหนึ่ง สองศูนย์ห้าเจ็ด โดยประมาณนะครับ อันนี้คือจุดที่เขามีโอกาสขึ้นมาได้ ถ้ามันขึ้นมาเป็นลักษณะของการพักฐานเพื่อจะ sideway เขาไม่ควรจะยืนเหนือ สองศูนย์หกห้า ให้ได้นะครับสำหรับวันจันทร์เช้านะ ในกรณีนี้ถ้าขึ้นมาเกิน สองศูนย์หกห้า เนี่ย มองได้เลยครับ Market Panic Buy จากสภาวะสงครามที่เกิดขึ้นเนาะแต่ถ้า breakout ลงมาได้เป็น พี เอ Sell นะครับ หรือเกิดเป็น พี เอ Sell แถวนี้ ที พี มองตรงไหนครับ นี่ครับ ที พี เดิมนะครับ สองศูนย์สองแปด โดยประมาณ อันนี้คือในส่วนของตัววันจันทร์นี้ที่เราจะใช้แผนนี้กันนะครับสำหรับวันจันทร์นะนะครับ เรารอให้เกิดสัญญาณที่เป็น พี เอ Sell ครับ อาจจะเกิดโซนบริเวณนี้ หรืออาจจะมาเกิดโซนบริเวณ สองพันห้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับแผนวันจันทร์ แต่ถ้าในทางกลับกันอย่างที่พี่หมีบอกนะครับ มันมีเรื่องสภาวะสงครามเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้ายืนเหนือ สองศูนย์หกห้า ได้ มีโอกาสย่อแล้วขึ้นต่อมานี้นะครับ อันนี้คือเช้าวันจันทร์ ถ้าเคสนี้มอง panic buy นะของตลาดนะครับอ่ะถัดมาครับ เรามาดูแผนการเทรดในรายสัปดาห์นะครับ ว่าแผนการเทรดในรายสัปดาห์ตรงนี้เราจะมองกรอบโซนบริเวณไหนนะครับ พี่หมีขอใช้ในตัว time frame เอช หนึ่ง เนาะเป็นการวางแผนการเทรดนะครับ ขออนุญาตย่อกราฟนิดนึงนะครับ ปรับก่อนมันจะได้เห็นได้ชัดๆเนาะนะครับอ่ะเรามามองครับในส่วนของตัว demand supply ก่อนวางกันก่อน นะครับ วางกันก่อนนะครับ ในกรณีที่ราคานะครับ มีการกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้นะครับ มีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้ จุดที่เราจะทำการรอ พี เอ Sell ที่เกิดขึ้นอยู่ที่โซนบริเวณนี้ครับ นะครับ จุดที่เรารอให้เกิด พี เอ Sell นะครับ ที่เกิดขึ้นอยู่ที่โซนบริเวณนี้ ถ้าถามว่าเกิด พี เอ Sell เสร็จแล้ว breakout โซนบริเวณนี้ได้ มองตรงไหนครับ สองศูนย์หนึ่งหก ครับ สองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่บริเวณ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กับโซน สองศูนย์ศูนย์เก้า ถ้าไม่ผ่าน เราสามารถ buy กลับขึ้นไปพักฐานได้ เพราะมันคืออะไรครับ กรอบ sideway ใหญ่ นะครับกรอบ sideway ใหญ่เนาะนะครับ อันนี้คือในลักษณะของแผนการเทรดนะครับ แต่ถ้าลงมาเสร็จเด้งลงมาตรงนี้เกิด พี เอ buy buy ขึ้นไปได้ครับ เล่น buy เล่น sell อยู่ในกรอบนี่แหละ แต่อย่าลืมนะครับ breakout หกห้า ได้กราฟมาตรงนี้นะครับ breakout สองแปด ได้โอกาสที่ราคาจะลงมาถึงโซนบริเวณนี้มีนะครับ อันนี้คือการที่เราเล่นกับกราฟ sideway ในสัปดาห์นะครับกรอบนะครับ ถ้ากราฟใจดีกับเราเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยทั้งสัปดาห์อาจจะมี liquidate ขึ้นมาบ้างก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวถ้าระหว่างสัปดาห์มีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวพี่หมีมาอัพแผนการเทรดให้นะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีวันนี้มาสายนิดนึงนะครับ ขอโทษทุกคนมากๆด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับ